นะ โอเคเนาะ อ่ะทีนี้ต่อไปนะคะ ต่อไปข้อที่สอง ข้อที่สอง8คูณกับ4บวก9 8คูณกับ4บวก9เท่ากับ4บวก9คูณกับ8หนูสังเกตตัวเลขลูก อยู่คนละตำแหน่งไหม เป็นสมบัติอะไรเอ่ย สลับที่มันมีสลับที่ทั้งบวกและคูณหนูต้องบอกว่าบวกและคูณด้วย สลับที่การ ใช่เหรอ ใช่เหรอคะ8กับ4บวก9มันทำอะไรสองวงเล็บมันทำอะไรกันอยู่สองวงเล็บมันคูณกันอยู่ เพราะฉะนั้นก็จะต้องเป็นสลับที่การคูณโอเคสลับที่การคูณนะคะ อ่ะแรกๆก็ดูหนังสือได้แล้วก็ดูกระดานได้เนาะต่อไปข้อที่สาม อ่ะข้อที่สามหนูสังเกตก่อนว่ามีเครื่องหมายอะไรนะคะมีเครื่องหมายอะไรบ้าง มีบวกหมดเลยนะคะ ก็คือ 4a บวก 5b บวก 6c ใช่ไหมลูก อ่ะ มันทำอะไรกันลูก
แจกแจง
ไม่แจกแจง แจกแจงมันจะเป็นลักษณะนี้นะ คือมันเปลี่ยนแค่วง เล็บ มันเปลี่ยนแค่วงเล็บแสดงว่ามันเป็นเปลี่ยนหมู่อะไรลูก เปลี่ยนหมู่การบวกค่ะ ถูกต้องเปลี่ยนหมู่การบวก โอเค ต่อไปข้อที่สี่อะ ข้อที่สี่มา อ่ะข้อที่สี่เอกสารมา สังเกตจำนวน เขียนให้ถูกนะลูกสมบัติหนูอย่าเขียนแบบว่าย่อๆนะ เอาให้มันเต็มนะลูก หนูไม่ต้องเขียนคำว่าสมบัติก็ได้ อ่ะข้อที่สี่ไปให้มั่นใจ สองวงเล็บคูณกัน แล้วเขาดึงออกมา ดึงตัวโลกออกมาเฮ้ยเป็นสมบัติอะไรอ่ะ ลองดูสมบัติอะไรคะ อยู่ดีๆตัว R กับตัว S ถอดออกมา สังเกตว่าคุ้นๆมันจะเป็นลักษณะนี้ไหม แจกเข้าไปมีไหม